ถ้าโดนบทหนักๆนี่จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเชื่อว่ายกนี้นะครับทั้งคู่นี้น่าจะเริ่มออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วครับเอานะครับเกี่ยวแล้วก็เตะตัดล่างล้มลงไปขึ้นมานี่ยิ้มเขินๆไปนะครับทางด้านของหนาคราดมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้นี่นะครับไม่สนนะครับานเพชรตอนนี้บูเต็มตัวแล้วนะครับเปิดเกมเอาพยาัางจะล็อกจะปั๊บเหมือนกันครับ เย็นครับชกในเกมนักของเขุยแข่งขวาปันเพชรดอกนี้สวยงามครับว่านครรานีเก่าครับดูครับยืนนิ่งๆครับยิ้มเก็บอาการได้ดีแล้วก็แทงคาไว้ครับดอกนี้ไม่เจ็บไม่หนักไม่แรงแต่ได้ทรงครับยืนคอล็อกได้แต่ว่าไม่มีจังหวะเสียบครับต้องเบียดครับต้องเดินเหอเร็วนะครับขยับเข้าไปครับปานเพชร ออกไม่ออกครับโหต่างคนต่างออกครับตรงกันครับจีบสาวนี่จีบสาวคนเดียวกันแน่นอนละครับนะอ้าวงในตีครับแล้วหูดูครับแม่เนี่ยความเก่าครับบิดเล็กๆครับแต่ว่าเห็นชัดเลยครับตีเข่าขวาเอาเอาคืนเหมือนกันนะเอาแล้วเริ่มใช้ความสดนะครับบินตีไปเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรเอาล้ครับจะบทเก่าได้หรือเปล่านะครับเพราะเก่านี่ วงนอกนี่คอยออกแข้งสกัดวงในนีได้เหลี่ยมได้กระตุกนะครับนี่แหละครับแทงซ้ายโอ้ลูกนีนี่กวาดเห็นกวาดล้านนะครับทีเดียวนี่ล้มตึงเลยครับเก่าครับยังใช้ได้อยู่เัาแตนด้านของนัคาราแต่ว่าดูความแข็งแกร่งของป่านเพชรครับพยายามใช้ร่างกายใช้ความสดความหนุ่มครับบํารัดฟัดไปเรื่อยแต่ว่าดูครับดูนัคาราครับจังหวะ แกบล็อกในนี่แกตั้งขาได้ดีมากครับโอ้ละเอียดเหลือเกินเลยครับนักคาราชแต่ว่าสองอนเดี๋ยวดูกันยาวๆที่มีปัญหาหรือเปล่าครับใช้ความสดความดุ่มเดินเข้าหาต่อครับเจอดักแทงครับเจอดักแทงของนัคาราชครับ เริ่มจะฟัดจะทําได้ดีเหมือนกันนะครับทางด้านของปานเพชรเอาละครับมาดูหน้าคาราชนะครับต้องไทยยันออกนะครับหวยหยุดนานไปรับเยอะๆไม่ดีนะครับยุบย่นได้เหมือนกันนี่นะครับเรารุ่นน้องไม่กลัวด้วยครับตอนนี้อาศัยความสดบินเข้าไปเริ่มจะเลาะได้ตีได้เหมือนกันครับแยกมาก่อนครับเกมนี่มันลุ้นดีเลยเกินนะครับปานเพชรเดินเข้าหาครับ ุ้มมาเลยครับอุ้มมาแล้วตีขวาครับนักรราชพยายามขวางไว้ปานเพชรก็ไม่สนใจครับก็ตีทั้งที่พี่กะขวางอยู่นี่แหละครับมาดูกันนะครับว่าความสดความแก่งเจอกับความเก่านะครับย้อมเก่านะครับด้านของนักรราชต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับดูว่าพอโดนบทหนักๆนี่ทำท่าจะขาลงไปหรือเปล่านะครับไม่ค่อยขยันออกอาวุธเท่าที่ควรครับคนได้หลักเลี่ยมครับส่วนอีกคนหนึ่งได้ มาดูนะครับว่ายกนี้นี่ทีมงานนะครับโดยเฉพาะจากตู้นี่บอกให้ทางด้านของนักคาราดนี่ต้องขยันออกอาวุธต้องเร่งแล้วนะครับเอาละครับออกมานี่มาเกี่ยวแล้วก็เททิ้งเลยครับพยายามจะเบียดกล้ำในแตะผาคืนครับเสียบยัดไส้เข้าไปนักคาราดเสียบยัดไส้ครับปานเพชรไปยังไงครับข้างบนไล่แขนล็อกแขนเอาจับได้ตีครับตีข่าขวาครับเสียบเข่าวซ้ายยัดคืนไปครับนัคาราด โอ้จังหวะนี้ครับเพื่อมปันเพชรก็ได้เตะคืนทันทีครับพอจังหวะตัวเองเสียเหลี่ยมครับนทีผ่านไปครับยกที่สี่ปันเพชรเดินจับในนักกะระครับดูครับตั้งแขนแล้วก็เสียบปันเพชรไม่สนครับปั้มรัดฟัดไปเรื่อยจังหวะตีมีไหมนักการะปิดเหลี่ยมลูกนี้โอ้โหสวยงามครับแมปิงโคโลงครับนี่คือมาเดินต่อครับตัวของปันเพชร จะบอกเลยครับว่าล้มไป2ทีแล้วแต่ว่าก็เอาคืนได้หนึ่งทีครับเอาน้าคาร่าล้มลงไปเหมือนกันเลยครับวงในสู้กันต่อลุยกันต่อครับบิดไปบิดมาครับตีเข่าซ้ายครับปานเพชรน้าคาร่าตีขวาคือเอาล้วครับตอนนี้นี่มาสู้กันที่วงในล้วนๆนะครับอยู่ที่ว่าใครจะแรงใครก็จะแข่งกว่ากันแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของน้าคาร่านี่เดินเบียดเดินชนนะครับตอนนี้พยายามจะกลั่นายโอแทงสวยเอามาดู ด้านของปานเพชรจับได้ตีได้ไม่ได้นะครับตอนนี้เริ่มขยันเริ่มแรงโอ้โหจังหวะบินตีลูกนี้ก็ทำได้ดีเอ้ามาดูนะครับจังหวะสุดท้ายจะเป็นยังไงบิดเลี่ยมตีโอ้โหเอ้านะครับวงในก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีครับโอ้โหชัดเจนครับว่ายกนี้ทางด้านของนักร่านี่เน้นมากขึ้นครับแล้วก็ออกอาวุธเยอะกว่าเดิมครับเปิดเกมเดินด้วยครับปานเท็ตขวาน้า ซ้ายมานักราดแต่ซ้ายคืนเอาล้วครับแหมอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับเกมคู่นี้เปลี่ยนแล้วเกินครับโอ้โหจังหวะรมรันทันต,ตรงแบบนี้เรามาดูนกพีกว่านะครับว่าเหลี่ยมสุดท้ายเป็นของใครครับเหลี่ยมสุดท้ายเป็นของไทยครับ,รน,รบนี่ถ้าไม่ได้ใส่กางเกงมวนขึ้นไปนี่นึกว่าเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นครับโอ้โหต่างคนนีต่างแย่งกันเสียบครับ โอ้โหเอาเลยครับเบียดตู้กันสนุกล้วนะครับตอนนี้วงในมาดูนะครับการยืนระยะนะครับของน้าคาราชจะเป็นอย่างไรนะครับพยกนี้นี่ก็ออกมาเร่งเยอะเหมือนกันแล้วก็พยายามจะเต้นตีแต่ว่าปานเพชรนี่เขคอยโต้เหมือนกันนะครับไม่ยอมเสียเปียบวงในนี่ก็ไล่แขนตู้นะครับหรือว่าเกมการชกยังคู่ขี้สูสีครับถึงตอนนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เอาเลยครับพยายามจะเบียดจะเร่งแล้วนะครับตอนนี้น้าคาราชพยายามเอาทรงเลยครับเดินแทงให้ทีแล้วกว่าน้ากแพงนะครับ แขงขวาเอาไว้ครับความแข็งของนักา่าร่าจบโหมต่างทําได้ดีนะครับดูครับจังหวะใครจังหวะมันครับมีโดนมีได้ครับเอามาดูครับนักข่ารแข้งขวาตีบังบานเพชรขยับขยับโยกหมดยกที่สี่ครับอันนี้เดียดทันทีเหมือนกันนะครับทางด้านของโอ้ยกเทนะครับโอ้ลูกนี้จะหักเขาแล้วเราล้มเองเลยครับทางด้านของนักขาช เรียกว่าเสียรูปเสียทรงไม่พอสมควรนะครับเอาละครับไม่สนนะครับขึ้นมานี่ก็ยังพยายามยังเปรียบเหมือนกันมาดูนะครับปานเพชรเองก็พยายามจะไล่สู้แต่ว่านะเขาก็ปั้มได้ก็ตีเหมือนกันครับเอาตีเข้าไปครับโอ้สองสามดอกที่จะทําได้ดีครับยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาครับเดินลุยต่อนคาราสถานการณ์บีบบังคับครับแทงซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแทงซ้ายเข้าไปแทงเข่าซ้ายอีกแล้วครับโอ้ได้ไม่ได้ครับ ปานเพชรโตไม่โตครับเอาละครับต้องขยันต้องเร่งให้ติดติดกว่านี้นะครับทางด้านของนักรราชตอนนี้ปานเพชรนี่ออกมาชุกในเกมตั้งรับนะครับมั่นใจเอาละครับแต่ว่าไปรับเยอะๆนี่ดูนักรราชนี่เขาโหเริ่มจากแรงขึ้นมาจริงๆตอนนี้เริ่มจะปั้มได้ยิ้วได้แล้วเหมือนกันเอาชุดนี้ทำได้สวยนะครับโอ้โหปานเพชรก็ต้องพยายามโต้ครับได้ดีแล้วก็มีเสียงเห่ครับทางด้านของนักรราชครับแม่ ภาสาที่เดินทางร่วมด้วยดีกำลังลุ้นกันแล้วครับแรกไม่ฉีกตัวอยู่แล้วครับตอนนี้เอามาประกอบใหม่ครับแทงขวาเข้าไปของตากล้าแทงเข้าขวาครับปานเพชรว่ายังไงปานเพชรว่ายังไงครับยังตีไม่ได้ครับเจอเกี่ยวไวเอาละครับเกมการทกตอนนี้นี่ถือว่าเปลี่ยนคู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วนะครับคู่นี้ลูกขยันแล้วครับตอนนี้ทางด้านของนากลาชพยายามแจง เร่งปั้มในนะครับเราโอ้โหปาดเพชรก็แข่งก็เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบนะครับโอ้โหโโอ้หูครับทำได้ดีทั้งคู่นะครับต่างคนก็ต่างมั่นใจแล้วครับในเกมของตัวเองครับนักราชจะคงเดินครับเสียบขวไปเสียบซ้ายปาดเพชรพยายามไล่แกงครับตั้งไว้ตั้งกระเแผงข้ากรรมการเกิดไกลครับแยกออกมาก่อนครับด้านหลังนี่พี่เกมรามินทานอีกระโดด สิวายชื่อมือครับชอบผมชอบใจนะครับแมพอใจผลงานของปานเพชรครับถึงตอนนี้นี่ถือว่าเกมการยกคู่ขี้สูงสีนะครับโอ้โหเอาละครับเวลายังเหลืออีก5้าิวินาทีสุดท้ายนะครับมาดูกันนะครับว่าเอาไครหลุดไทยหลวมไทยล้มกินนี่เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้นี่ถึงตอนนี้นะครับเพราะเกมนี้เบียดเหลือเกินเอาพยายามจะเร่งนะครับโอ้ตีขยันแล้วนะครับตอนนี้ได้ลูกขยันแล้วบเสียบ ว่าลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายหรือเปล่าครับคู่นี้ครับนักราชเลือบมามองทีมงานแล้วก็หยุดเลยครับตอนเนี้โจทย์ใหญ่นะครับโจทย์ใหญ่ทิ้งไปที่กรรมการทั้งสามข้านแล,ล้วโยงนภาระให้กรรมการแล้วครับตองนี้แบบนี้ับออกใครครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับตอนนี้นี่ถือว่าใกล้เคียงกันจริงๆนะครับเกมการชกไม่รู้ออกใครครับสุดท้ายคู่นี้คอยครั้งได้ไหมจะออกไหนไม่รู้ครับ รู้ต้องปรบมือให้ทั้งสองคนครับโอ้โหทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับและนี่เป็นผลงานของพี่จ x ดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นครับคุยของรายการครับนาคาราชกับทางด้านของปานเพชรครับจะจบแบบไหนครับเดี๋ยวรอรุนกันครับใครจะได้รับการชูมือครับกรรมการเกิดการเค่าเกี้ยงเดินหยิบไปคะแนนใบแรกครับเอาล้ครับภาคที่2นี่มีแน่นะครับกลับมาดูภาคนี้ก่อนนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับ แล้วก็หันไปไหนนะครับคนสุดท้ายนะครับโอ้โหผ่านเลยนะครับหันไปที่นาคราชนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนก็ยังเฉียดชิวจริงๆครับสุดยอดจริงๆเลยชื่นชมทั้งสองคนแล้วครับ